สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Ngamcheewa Channel วันนี้ลิจะพาเพื่อนๆมาทำเมนู Brown Sugar เย็นทั้ง สาม ขนาดนะคะ โดยใช้ผง Nestea Brown Sugar หลายร้านน่าจะมีแต่ไม่รู้ว่าจะชงยังไงดีใช่ไหม วันนี้เราจะพาไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนรับชมฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด love กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดทุกอย่างยกเว้นกดบล็อกนะคะ วัตถุดิบหลักคือ Nestea Brown Sugar ถุงนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท บรรจุ แปดร้อยสิบ กรัมค่ะ นมข้นจืดและนมข้นหวานใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีที่เราสะดวกซื้อได้เลยค่ะ น้ำร้อนค่ะ เอาไว้สำหรับละลายส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี ไปดูวิธีทำกันต่อเลยจ้า เริ่มที่แก้ว สิบสอง ออนซ์ ตักผง Nestea Brown Sugar ที่ สอง ช้อนโต๊ะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะประมาณ สิบห้า กรัมนะคะ สอง ช้อนโต๊ะก็อยู่ที่ สามสิบ กรัมค่ะ ตักพูนขึ้นมานิดนึงแบบนี้เลย น้ำร้อนใช้ปริมาณอยู่ที่ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เราจะทำแบบสูตรเข้มข้นนะคะ เทน้ำร้อนใส่ผง Nestea Brown Sugar แล้วก็คนทั้งสองอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ สูตรนี้บอกก่อนว่าเราจะค่อนข้างเน้นรสหวานนะคะ นมข้นจืดใส่ลงไปที่ปริมาณ สิบ มิลลิลิตร เราจะไม่ใส่เยอะค่ะ เพื่อที่จะเน้นกลิ่นแล้วก็รสของ Brown Sugar ให้เด่น นมข้นหวานใส่ปริมาณ สิบห้า มิลลิลิตร เหมือนที่บอกไว้ว่าสูตรนี้เน้นหวาน ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ให้ลดนมข้นหวานไป ห้า มิลลิลิตร เหลือ สิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างทั้งหมดให้ละลายเข้ากันดีเลย จากนั้นตักน้ำแข็งให้เต็มแก้ว สิบสอง ออนซ์ เท Brown Sugar Nestea หอมๆลงไปได้เลยค่ะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟแล้วก็พร้อมขายได้แล้ว แก้ว สิบแปด ออนซ์ ตักผง Nestea Brown Sugar ที่ สาม ช้อนโต๊ะ หรือประมาณ สี่สิบห้ากรัมค่ะ พูนขึ้นมานิดนึงนะคะ เทน้ำร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ราดน้ำร้อนให้ทั่วๆผง Nestea Brown Sugar แล้วก็คนทั้งสองอย่างให้เข้ากันดี ทีนี้นมข้นจืดใส่ไปที่ปริมาณ สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ นมข้นหวานใส่ที่ ยี่สิบ มิลลิลิตร เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเกิดใครชอบหวานน้อยให้ลดลงไป ห้า มิลลิลิตร เหลือแค่ สิบห้า มิลลิลิตร พอ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยจ้า จากนั้นก็ตักน้ำแข็งแก้ว สิบแปด ออนซ์ เท Nestea Brown Sugar ลงไปได้เลยค่ะ ปิดฝาพร้อมขายได้แล้วจ้า ง่ายใช่ไหมคะทุกคน แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ตักผง Nestea Brown Sugar สามจุดห้า ช้อนโต๊ะประมาณ ห้าสิบสาม กรัมค่ะ สาม ช้อนแรกตักพูนขึ้นมานิดนึง ช้อนสุดท้ายให้ตักแค่ครึ่งเดียว ต่อที่น้ำร้อนค่ะ เราใส่ปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ราดน้ำร้อนลงไปเลยจ้า คน Nestea Brown Sugar ให้ละลายก่อน ตอนที่ผง Brown Sugar สัมผัสน้ำร้อนเนี่ย กลิ่นหอม Brown Sugar มากๆเลยค่ะทุกคน ส่วนนมข้นจืดเราใส่ที่ ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ แล้วนมข้นหวานลี่จะใส่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร แต่ถ้าใครชอบหวานน้อยก็ใส่ ยี่สิบ มิลลิลิตร พอนะจ๊ะ สุดท้ายคนส่วนผสมทั้งหมดทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีเลยค่ะ ก็จะได้เนสทีสีประมาณนี้นะคะ กลิ่น brown sugar หอมมาก มาตักน้ำแข็งใส่ให้เต็มแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ เทเนสที brown sugar ได้เลย แก้วนี้ลี่จะราดนมข้นจืดลงไปด้านบนด้วยค่ะ ทำเหมือนสูตรกาแฟโบราณ ปิดฝาแล้วก็ไปชิมกันเลย สำหรับแก้ว สิบสอง ออนซ์ และ สิบแปด ออนซ์ รสชาติจะคล้ายกันนะคะ เพราะว่าเราชงสูตรเดียวกัน รสชาติ Nestea Brown Sugar แล้วก็กลิ่น brown sugar นี่จะชัดเลยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยความหวานสูตรนี้ลี่ไม่ได้เน้นมันนะคะ เพราะว่าตอนที่ test เนี่ยใช้ครีมเทียมแล้ว มันจะช่วยให้มันขึ้นก็จริง แต่ทีนี้มันจะไปกลบกลิ่นของ brown sugar ลงค่ะ ลี่ก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่นะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบมันๆก็ใส่ครีมเทียมได้ค่ะ สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ที่เราเพิ่มนมข้นจืดลงไปเนี่ย แก้วนี้เนี่ยจะกึ่งๆระหว่างรส brown sugar กับรสนมแบบครึ่งๆนะคะ ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ ค่ะ เนื่องจากเราท็อปปิ้งนมข้นจืดลงไปด้านบนด้วย ดังนั้นถ้าเกิดจะให้ลี่สรุปก็คือเพื่อนๆที่ชอบกลิ่น brown ชัด แล้วก็รสชาติ brown sugar แบบชัดๆ ให้ชงแบบนี้นะคะ สิบสอง กับ สิบแปด แต่คนที่ชอบ brown sugar แบบออกรสชาตินมละมุนกลมกล่อมไม่ได้เน้น brown sugar แรงมากก็ให้ชงแบบแก้ว ยี่สิบสอง ได้เลยค่ะจบหลักสูตรการชงแล้วค่ะทุกคนถูกใจไหมคะ คือชงง่ายมากๆเลย แล้วก็กลิ่น brown sugar หอมจริงๆค่ะ ส่วนต้นทุนเดี๋ยวลี่จะไปคิดไว้ให้ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย